วันนี้มาแล้วจ้า เล่นเกมกันนะ ตั้งค่าเท่าไหร่ตั้งค่าเท่าไหร่ เอาเป็นห้าล้านก่อนเนาะ รอบนี้มัน ได้ชุดอะไรได้ชุดอะไรทุกคน ดูซิดูซิ ชุดมังคุดก็ได้นะ แต่ว่าอยากได้ชุดใหญ่กว่านี้ ได้ชุดใหญ่กว่านี้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยชุดมังคุดดี ชุดมังคุดดี คิดว่าวันนี้ ได้ชุดมังคุดจะเยอะนะ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ได้สิบสองล้าน อุ้ย เมื่อกี้เรามีเท่าไหร่อ่ะ เราเพิ่งเติมเงินนะทุกคน อืม เติมเงินเอง ก็ใช้ชูมันนี่สามารถเติมเงินโดยตรงได้เลยอ่ะ คือตอนนี้ เห็นว่าใครๆก็ใช้ชูมันนี่เนาะทุกคน เพราะว่ามันแบบเติมเงินเข้าเกมนี้อ่ะง่ายมากเลย ได้ชุดเท่าไหร่ได้ชุดเท่าไหร่ โอ้ยขาดทุนแล้ว ขาดทุนแล้วทุกคน ทุกคนมาดูสิ ลงทุนห้าล้านคืนมาได้ห้าล้านห้าแสน คือยังไง ชุดเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่ ชุดนี้มันไม่โอเคเลยนะ อยากได้ชุดใหญ่กว่านี้เลยอะ ปกติทุกคนตั้งค่าเท่าไหร่อ่ะ เราถ้าวันไหนได้เยอะเราก็ตั้งค่าแบบเป็นสิบล้านก็มีนะ แต่ว่าบางคนตั้งค่า อ่า คือบางวันแบบ รู้สึก แบบ บางวันอะที่เราแบบเติมเงินไม่ได้เราก็ เล่นให้แค่แค่อายาประมาณ ห้าแสนลงทุนแบบห้าแสนหรือว่าหนึ่งล้านแบบนี้ แต่ว่าวันไหนได้เยอะเราก็ลงทุนเป็นครั้งละห้าล้านหรือว่าสิบล้านแบบนี้ ได้แค่สิบล้านเองเนี่ย ได้เท่าไหร่ มันเล่นแบบอัตโนมัตินี้อ่ะ วนไปวนมาแบบไวมากเลยนะทุกคน เออรอบนี้ โอ้ยไม่โอเคแล้ว <laughs> เพิ่งพูดแต่ว่ามันดูว่ามันไม่ได้แล้วอะ เออ ก็ดี สตรอเบอรี่หรือว่า ชุดนี้ใหญ่ปะ ได้เปล่าได้เปล่า ตามตัวเค ชุดแตงโมก็ได้ ห้าคาร์ดดูดูดูมาดูมาดูมาดูทุกคน ว้าว ก่อนหน้า ยังเหลือเท่าไหร่อ่ะ แค่นี้เองอ่ะ ได้แค่นี้เอง เมื่อกี้ได้เยอะแต่ว่ามันหมดแล้วไงทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะ มาให้กำลังใจน้องหน่อย เล่นแบบนี้แบบโอ้ยตกใจอ่ะแบบตื่นเต้นเลยหัวใจแบบมัน มันแบบเต้นแบบติ๊ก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  เพราะว่ามันนิ่งๆเฉยๆอ่ะมันนิ่งเฉยๆไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ได้แค่สามล้านเองหนึ่งล้านหนึ่งล้าน สองแสนกว่าๆเนาะ อยากได้ชุดใหญ่กว่านี้ได้เปล่าได้เปล่า มันไม่โอเคเลยนะ ห้าคาร์ดอุ้ยได้หกสิบเจ็ดล้าน อยากได้ร้อยล้านได้ไหมคะ อยากได้ร้อยล้านได้ไหมคะ คืนมาคืนมาร้อยล้านได้เปล่า เติมพันเพิ่มไหมไม่ดีกว่าเนาะเอาห้าล้านมันพอดีแล้ว เมื่อกี้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้มันก็แบบ ครั้งเราเสียเป็นห้าห้าล้านไงทุกคน อยากเล่นแบบห้าล้านสิบล้านแบบนี้เพราะว่าถ้าได้อ่ะมันก็ได้เยอะไง การที่ลงทุนนี่แบบว่าเราต้องเสี่ยงอ่ะเราต้องลงความเสี่ยงด้วย แต่ว่าถ้าได้เยอะก็น่ะ เออโอเคนะ ว่าเราก็สามารถแบบกดเงินน่ะจาก ชูมันนี่มา จากเกมนี้นะทุกคน ทุกคนลองกด ถ้าทุกคนน่ะได้กำไรแล้วเราก็ลองกดตัง เราสามารถเอา เอามาชูมันนี่อ่ะกระเป๋าออนไลน์ของชูมันนี่ได้เลยนะ เพราะว่าน้องกดเงินหลายรอบแล้ว กลัวแบบ หลายคนอ่ะแบบว่าเล่นแล้วไม่รู้ว่าแบบ กดตังยังไงอ่ะเพราะว่ากลัว ต้องผ่านแอปนู่นแอปนี่อะไรอ่ะมัน มันหลายขั้นตอนแต่ว่าจริงๆอ่ะมันง่ายมากเลยเราสามารถกดเงินเองได้เลยนะ ว้าวฟรี แต่ว่ายังยังไม่ได้ให้อะไรเลย ยังเหลือสิบสองรอบ ทุกคนคิดว่าจะได้เท่าไหร่ มันแค่เจ็ดรอบเอง เพิ่มอีกได้ไหม เพิ่มอีกได้ไหมคะ เพิ่มอีกได้ไหมคะ เพิ่มอีกหน่อย เพิ่มอีกหน่อย เท่าไหร่ เท่าไหร่ ดูสิทุกคน ดูสิ ดูสิ มันเพิ่มอีกแล้วอ่ะ จริงเปล่า ได้เท่าไหร่แล้ว อุ้ย ร้อยสี่สิบล้านแล้วอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ สองร้อย สองร้อยล้านแล้วนะ อ้าว จริงเปล่า แบบไม่เชื่อเลยอะ วันนี้ได้เยอะจริงนะ ก็ไม่ใช่ เมื่อกี้เราเล่นเราเล่นทุกคน เมื่อกี้เราเราเล่นเฉยๆ ตอนนี้แบบจริงจังแล้ว อุ้ย ชุดนี้ดี ชุดนี้ดี ได้นะ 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 เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย อืม โอเค ขอเพิ่มหน่อย ขอเพิ่มหน่อยนะ ชุดมังคุดไม่ค่อยสวย สวยก็สวยแต่ว่าไม่เท่าไหร่ ชุดนี้ก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะ โอ๊ย ชุดสับปะรดเมื่อกี้ดูดีนะ แต่ว่ามันได้แบบไม่เยอะไง จะได้เท่าไหร่เนี่ย ชุดนี้โอเคเปล่า ก่อนหน้าวินสามล้านห้าแสน อยากได้เยอะกว่านี้ อยากได้เยอะกว่านี้ ชุดเท่าไหร่ ชุดเท่าไหร่ รออยู่นะ รออยู่นะ ได้สิบล้านเอง เออสิบล้านก็ดีแล้ว มันดีกว่าได้แค่ล้านเดียว เนาะทุกคน มันไวมากเลยแบบมองแบบไม่ทันเลยนะ ขอให้เยอะหน่อย วันนี้จะกดตังกดเงินมานะ จะจะกดเงินมากระเป๋าออนไลน์ เพราะว่าตังมันหมดแล้ว จะไปกินสุกี้กับเพื่อนอะ นัดกับเพื่อนว่าเราเล่นเกมเราได้ตังค์เราจะเลี้ยงไง แต่ว่าถ้าขาดทุนจะเลี้ยงได้ยังไงเนาะ ได้เท่าไหร่เนี่ย เพราะเมื่อกี้เห็นว่าเราแบบนี่ก็เยอะอะแต่แล้วตอนนี้แบบ มันมันให้เยอะแล้วอะมันมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆอะ แค่แบบได้ห้าล้านสิบล้านแบบนี้ แต่ว่าก็ดี ยังไงมันก็ได้ เราก็ได้เล่นเกมด้วยอ่ะ อุ๊ย <laughs> เมื่อกี้เราบอกว่า ไม่ได้เยอะไง ตอนนี้ได้หกสิบห้าล้านแล้ว ได้หกสิบห้าล้านแล้วนะทุกคนจ้า ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ชุดมังคุดก็ได้ หรือว่าสับปะรดก็ได้ แตงโมก็ได้ อยากได้เยอะไง ขออีกได้เปล่า ขออีก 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 ขออีกนิด ขออีกนิด ขออีกนิดเดียว ไม่ได้เหรอคะ เมื่อกี้ได้สามร้อยล้าน ตอนนี้ เหลือแค่สองร้อยล้านกว่าๆเนาะ มีใครยังอยู่ไหมเอ่ย เพราะว่าชุดมันไม่ใหญ่ไง ชุดมันไม่สวย ก็เลยไม่อยากเล่นแล้วอะ สับปะรด สับปะรดได้แค่สองล้านห้าแสน ชุดนี้ก็โอเคเนาะ ชุดนี้ก็โอเค แต่ว่า <laughs> มันไม่ได้เท่าไหร่ไง อยากได้ชุดใหญ่ อยากได้ชุดใหญ่ ขอหน่อย ขอหน่อย อยากได้ชุดใหญ่ อุ้ยตั้งแต่ตอนที่ได้ชุดสับปะรดหรือว่าชุดอะไรได้ สองล้านกว่าๆรอตั้งนาน ตอนนี้ได้สิบล้านแล้ว อ้าว ล้านสองล้านล้านสองแสนเนี่ย สามจุดเจ็ด สตรอเบอรี่แต่ว่าไม่ไม่เยอะ อยากได้ชุดใหญ่ อยากได้ชุดใหญ่ ก็สิบแปดล้าน คิดว่าเราควรหยุดแล้วนะทุกคน เพราะว่าให้พรุ่งนี้เล่นดีกว่า เพราะว่าถ้าเล่นต่อ <laughs> คิดว่ามันจะขาดทุนนะ ได้เปล่า ได้เปล่า ควรเล่นต่อหรือว่าหยุดคะ เพราะนี่ไงลงทุนอ่ะ มันคืนมาแค่ครึ่งหนึ่ง คืนมาแค่ครึ่งหนึ่งได้ยังไง มันมันไม่สวยอ่ะ ชุดนี้มันไม่สวยแล้ว ชุดมันไม่ค่อยโอเคแล้ว ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยคิดว่าควรหยุดแล้ว บ๊ายบาย